ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นแมลงสาบเยอะมากนะคะ การที่เราฝันเห็นแมลงสาบมันจะดีหรือไม่ดี วันนี้นราวดีมีเรื่องเล่ามีคำตอบมาให้ฟังให้ชมกันนะคะ ช่วงนี้นะคะถ้าคุณมีแพลนคิดจะทำอะไร ทำการสิ่งใด แล้วเป็นการเริ่มต้นการทำงาน หรือว่าเริ่มต้นกิจการของคุณนั้น มันเป็นสัญญาณที่ดีว่าจะมีผู้ใหญ่ หรือว่าจะมีคนที่คอยอุปการะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ แนะนำคุณไปในทางที่ดี ซึ่งมันตรงกับความฝันที่ว่าแมลงสาบยั่วเยี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยน่ากลัวจังเลย อย่างนี้ต้องไม่ดีแน่นอน แต่อันที่จริงแล้วความเชื่อก็คือว่าสิ่งที่ว่าเป็นแมลงสาบที่เราน่าเกลียดเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเป็นประมาณว่าร้ายกลายเป็นดี เพราะว่ามีหลายๆคนมักจะไม่ชอบแมลงสาบ แต่ แมลงสาบในความฝันนั้นถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้คุณจะขอคำปรึกษา จะลงทุนกู้เงินหรือว่าทำธุรกรรมที่เกี่ยวกับการเงิน จะผ่านพ้นแล้วก็จะสำเร็จทุกคนรอบตัวคุณจะให้ความร่วมมือดีมากๆเลย ส่วนเรื่องความรักนะคะ คนโสดที่แบบรอคู่รอแล้วรอเล่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจยังไม่เจอคนที่ใช่ ช่วงนี้นะคะ เขาบอกว่าให้ใจเย็นไว้นิดนึง หลังจากความฝันนี้ประมาณไตรมาสที่สองก็คือช่วงเดือนถัดไปหรือว่าสองเดือนถัดไป คุณจะเจอคนที่ดีๆเข้ามาจีบคุณแต่ถ้าเกิดช่วงที่คุณฝันแล้วมีคนมาจีบคุณช่วงนี้อย่างชื่อเลยค่ะ แมลงสาบย่อมไม่ดีแน่นอน ให้พ้นช่วงนี้ไปก่อนนะคะ คนโสดค่อยเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงนี้นะคะ แฟนอาจจะทำให้คุณรำคาญหงุดหงิดจู้จี้จุกจิกทนเอาหน่อยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์เดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง ส่วนเรื่องการงาน ช่วงนี้นะคะ การงานของคุณยังเรื่อยๆ แต่เจ้านายให้ความเอ็นดู แล้วก็เพื่อนร่วมงานให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับคุณดีมากๆ การเงินยังถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ ยังอยู่ในสภาวะที่รับซ้ายจ่ายขวาไม่ถึงกับขาดแคลน แต่ก็มีพอได้ใช้ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือในความฝันนี้เรื่องโชคลาภ คนที่นิยมซื้อหวยส่วนใหญ่ถ้าฝันเห็นแมลงสาบเกาะตามตัว ก็จะซื้อที่อายุของตัวเองถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้มีสี่ติดบวกไปกับอายุ อย่างเช่นอายุ ยี่สิบสาม แล้วเป็นผู้หญิงก็ให้ซื้อ สี่สองสาม ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าอายุ ยี่สิบสาม ก็ให้ซื้อ ห้าสองสาม ตามอายุนะคะ ตัวเลขนำโชคก็คือเลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเก้านะคะ เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเก้า หรือจะเป็นอายุนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ขอให้โชคดีกับความฝันนะคะ ฝันร้ายกลายเป็นดี ฝันดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ